สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บแอปเปิลค่ะ สุกกำลังน่ากินนะคะ วันนี้เตรียมความพร้อมค่ะ ตะกร้าแล้วก็เก้าอี้นะคะ เพราะว่าเราจะปีนขึ้นไปเก็บลูกใหญ่นะ
มองเห็น ความงามในพื้นป่า
นี่ค่ะ มุมนี้ลูกใหญ่อะ
มองไปข้างหน้าเห็ดป่ามากมาย
เห็นไหม เยอะแยะเลย
เก็บเบอร์รี่สีสัน
ตรงนู้นเอาไว้วันหลังนะไกลเกิน
สดใส
เราก็จะเอามุมนี้แหละ สุกกำลังดีค่ะ เราจะเก็บไปเยอะๆหน่อยนะคะ เก็บไปฝากที่ทำงานเนาะ พอดีคนที่หมวงดูแลอยู่เขาชอบกินแอปเปิ้ล เพื่อนๆก็ชอบกินนะคะ ใครๆก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะ ว่าแอปเปิลต้นนี้อร่อยค่ะ เพื่อนที่ทำงานแล้วก็ เพื่อนที่บ้าน เป็นเสียงเดียวกันเลย ต้นนี้อร่อย ส่วนตัวก็ชอบค่ะ โอ้ย วันนี้ใช้บันไดค่ะ ก็เลยได้ขึ้นมาเก็บบนนี้เนาะ แต่ยังไงก็ไม่ถึงหมดนะ ก็ได้จุดที่บันไดถึงเท่านั้นเนาะ ก็ไม่เป็นไร เอาเท่าที่เก็บถึงเนาะ เอาเท่าที่เก็บถึงในวันนี้ เราจะเก็บไปเยอะๆหน่อยนะ อู้ลูกนี้กำลังดีเลย โดนนิดเดียวหลุด แสดงว่าสุกงอม ลูกนี้ก็ใหญ่นะเนี่ย โอ้โห สวยมากลูกนี้ ลูกนี้ไม่มีรูค่ะ ไม่มีรอยเจาะ สมบูรณ์แบบ เอ๊ะ หรือว่ามีตรงนี้ อาจจะมีตรงนี้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาหาเก็บข้างล่างบ้างนะ ดูนี่ค่ะ ร่วงเต็มพื้นเลย เดี๋ยวว่างๆค่อยมาเก็บไปทำปุ๋ยนะ เก็บไปทิ้งในหลุมปุ๋ยหมักนะคะ ทำปุ๋ย ปุ๋ยหมักชั้นดีเลย
พาคุณไปเที่ยวชม สวนผักในกรีนเฮาส์ ยามเช้าของชนบทสวีเดน ลมหนาวสายน้ำไหลเย็น ด้านบนก็เป็น
เต็มต้นอยู่เลยค่ะนี่ดก
พื้นน้ำแข็งสุดตา
มากเลย
จะพาคุณไปตกปลา ชีวิตติดป่า บายมัสลิน ไออุ่น ลมร้อนกลับมาใหม่
ดกจนกิ่งแทบหัก คือว่า มันหนักมากเลยนะกิ่งเนี้ย กิ่ง เกือบแตะพื้นอะ มีรูเกือบทุกลูก เดี๋ยวเราจะเก็บอีกสัก 2-3 ลูกก็พอนะ มาหามุมนี้บ้าง มีทุกไซส์ค่ะแอปเปิลต้นนี้ มีทุกไซส์อร่อยทุกลูก ใครๆก็บอกอร่อยนะแอปเปิลต้นนี้ พอแล้วล่ะ โอ้โห หนักมากเลย ท้ายคลิป อุ๊ย หล่น ลูกนี้ หวานมาก หวานฉ่ำ เต็มต้นอยู่เลย เต็มต้นเลยค่ะ เอาละค่ะ ได้เวลาจบคลิปอีกแล้ว คลิปสั้นๆ
เที่ยวชมทะเล
เก็บแอปเปิลฝากที่ทำงานนะคะ
ชีวิตติดป่าบายมัสลิน
พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
มัสลินเป็นคนไทย
เย็นวันพุธค่ะวันนี้
ที่อยู่ในสวีเดน เฮ้ เฮ้ ชีวิตติดป่า ชีวิตติดป่า บายมัสลิน